ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาปลูกต้นหูเสือกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือหญ้าแห้งๆนะครับหญ้าแห้งๆหญ้าแห้งๆอ่านะครับหญ้าแห้งๆแล้วก็มีดินครับ ดินธรรมดานี่แหละครับ <laughs> ดินธรรมดานะครับ แล้วก็มีหญ้าสดบางส่วนนะครับ ที่ถอนมาจากหน้าบ้าน แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ คืออะไรครับ ต้นหูเสือครับ เอามาแล้วนะครับ เอามาแล้ว เราก็จะเอาหญ้านะครับ ใส่ก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาดินดินใส่เลย เพราะว่ารากของต้นหูเสือเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่แล้วครับ มันก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปครับ ใส่ดินเข้าไปนะครับ แค่นี้เอง ต้นหูเสือนี้ก็สามารถที่จะเป็นสมุนไพรนะครับ สามารถเอาไปกินกับลาบใบต่างๆเนี่ยเนี่ยครับ ผมก็จะปลูกนะครับ ปลูกไว้เลยนะซึ่งวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หกสิบหก ปลูกต้นหัวเสือแล้วนะครับได้ทั้งหมด สามต้นนะครับ สามต้น เอามาโชว์กัน <laughs> นะครับ สามต้น ครับ นี่แหละครับคือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> หรือเอาไปขายก็ได้นะครับ ก็เนาะถ้าใครอยากจะเอาวิธีนี้ไปทำก็ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วพอมันต้นมันอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยจากเศษอาหารเนี่ยค่อยๆใส่ครับสำหรับวันนี้นะครับ วันดีด้วยฝนลินๆด้วย สวัสดีครับ